ค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ พบกับช่องพังบานเย็นนะคะแม่ๆ อันนี้ก็ซ้อมวันแรกนะคะ ของงานช้างจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ ก็ได้ซ้อมไปแล้วฉากหนึ่งนะคะ อันนี้ฉากสองนะคะแม่ๆ
ช้างเริ่มวนออกครับ ตอนนี้ก็รำนะ ออกครับ ออก กลับคืน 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 ช้างกลับคืนครับ กลับคืน ตอนนี้ก็รำแล้ว เราอยู่หน้าหมู่บ้านก่อนนะครับ อยู่หน้าหมู่บ้านก่อน
ช้าง
ไม่ต้องเข้านะ ไม่ต้องเข้านะ อยู่หน้าหมู่บ้านก่อนนะ อย่าเพิ่งเข้า อย่าเข้ากำแพงนะ ถ้าจะเข้าต้องเข้าข้างในหมู่บ้าน
นะ
ด้วยลักษณะผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธ พราหมณ์ และผี
ช้างเตรียมแล้วนะครับ
โดยจะมีการเซ่นไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามศาสนาพุทธและพราหมณ์ ผสมผสานไปกับผีพื้นเมือง
มาเยอะ ไปดู
โดยเฉพาะผีปะกา
ลิงเวิล
ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาร่วมกัน
จะมานะโยงนะออนแม่นะ
โดยมีโรงปะกาตั้งอยู่ด้านหน้าของบ้าน
จะมาเล็ก เล็กก็ต้องจีอยู่แล้ว
เซ่นไหว้ผีปะกา
เอาไปจีเองไอจิวน่ะ
ในโอกาสต่างๆ หรือในวาระที่ครอบครัวมีงานสำคัญสำคัญเสมอ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
เดินเลยครับ ช้างเดินเลย
วันนี้ช้างเยอะมากๆ ช้างเยอะมากๆ เลยค่ะ
ไหนคะ
นู่นค่ะ
เดินไปแถวมาครับ ครึ่งวงกลมนะครับ ครึ่งวงกลมอ้อม เดินไปเลยนะครับ
คอมเมนต์พูดได้นะคะแม่ๆ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้คือซ้อมวันแรกนะคะ ที่สนามนะคะ
อย่ารังแกกัน นั่งดีๆ ออกไป เออ นั่งคนละข้าง เออ นั่น เยี่ยม
อืม
เออ พี่โมคนสวย
อาจจะสะดุดก็ขอโทษขออภัยแม่ๆ ด้วยนะคะ
มันด้วย
นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ มน เดี๋ยวกะจี ไม่ได้กันเอาจี มูติมน แม่ แม่ อันไหนติดเปียเลยเนี่ยนะ
พอ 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 หยุด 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 หยุด
จีบอยแซม จีบอยแม่ดำนะ แต่ติดเปียชุด
มันรอขึ้นไปตั้งบนดีกว่า
ให้เป็นครึ่งวงกลม
ขึ้นไปตั้งบนมา
ไม่อยากคนนั้นก็เบิกสิ
มาบอกช้างป่านะครับว่าวิ่งปีนี้วิ่งสนุกนะครับ ไกลมาก
เย้ อย่าทำแบบมันตกไปนู่นเลยเนาะ
ครึ่งวงกลมตาม
กล้าปีนไหม
อะไร
ผู้ชายอ่ะต้องกล้าปีน ผู้ชายต้องกล้าปีน แล้วผู้ชายอ่ะ ปึ้มไปเรื่อยๆ ที่สุดท้ายอ่ะ
จัดระเบียบนะครับ จัดนะ จัดและจำไว้นะครับว่ายังไงเนาะ วันนี้เรามีโอกาส พรุ่งนี้ยังมีโอกาสที่จะลงไปบอกกันได้นะครับ เพราะวันที่ 17 ไม่ได้แล้วนะครับ
เฮ้ เฮ้ ก็รอ ก็รอ มารอแซม มารอแซม
อาตัดมันขะหนู
พอแล้วลูก แม่เอโลเอโน ที่มันจะไปแม่ดำ มันจะไปแม่ดำจิ พูดจิไปแม่ดำ พูดจิ ตัดมาหาป้า ตัดมาหาป้า มาหาป้า มาหาป้า ไม่รอ เงียบ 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 ไอ้สั่งเงียบ เงียบ นั่นไลฟ์สด เงียบ เงียบ โอ้ โอ้ แม่อยากไป โอ้ นี่ นี่จะเจียงนี่งัดแล้วเนี่ย นี่ โอ้ย โอ้ย เงียบ เงียบ เงียบเด้อ เจียงสักจะบอกเลย ว่าพี่จะพี่ คุณแม่เอ้ย เจน้องตันเอ้ย คุณแม่เอ้ย แต่พี่สัตว์กับพี่นะจู้ คุณแม่ เอาตัวบิดแล้ว โอ้ เจียงไอ้บิดรัวๆ ตัวรัดก้อน อุ้ย โอ้ นะคะแม่แม่ วัด พี่แมนดู
แม่ แม่
แม่กินแล้ว พี่แมน อยากเรียกให้ ดีแล้ว
แม่ แม่
นั่นน่ะมังจู น่ะมังจู
<laughs>
โอ้ จู จูแหละ จูแหละ จู มาแล้วนะคะ โอ้ นะคะ
แห่งอดีต แห่งการจับช้างป่า อันเปล่งปรากฏ ณ ที่
คุณแม่มานะคะ
คือภาพชาวกูรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่
มาแล้ว
น้องมาแล้ว
โอ้ เออ คุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่มา อู้ ในเชียงไงเงี้ย
ช้างป่าวิ่งกว้างๆ นะครับ ขอวิ่งให้เต็มสนามนะครับผม วิ่งตรงๆ กว้างๆ นะครับผม
โอ้ นะคะแม่แม่
สารประกันออกได้แล้วนะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ คุณแม่ ตะบี้คุณแม่จู แม่ปั่นเพลิงเนาะ ไอ้ปั่นเพลิง มันยิงปืนด้วยหนู โอ้ ช้าง เดี๋ยวช้างมา อาจจะสะดุดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผม โอ้ โอ้ ยิงปืนด้วย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ภาพแห่งอดีต แห่งการจับช้างป่า อันเปล่งปรากฏนี้ คือภาพชาวกูยรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มใหญ่ออกไปจับช้างป่า
นะ ช้างป่าก็จะเข้ามานะคะแม่ๆ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ตะบี้คุณแม่จู แต่ปั่นเพลิงเพื่อสิ ตะบี้ปั่นเพลิงเนี่ย ปั่นเพลิง ตะบี้อาเจียงไอ้สู้ แตกแตก ไปแตกแตกสู้สู้ แตกแตกสู้สู้ นู่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมีฉากช้างป่าเข้ามานะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้พี่บานเย็นเป็นแม่ของต๊อกแต๊กนะคะ วันนี้มัดคอกัน โอ้ วิ่งแล้วตั๊ก น้องวิ่งแล้ว นู่นนู่นนู่น ช้างป่าวิ่งเข้ามาแล้ว โอ้โห แม่ ช้างป่าวิ่งเข้ามาแล้ว โอ้ ว้าว ท่านนัก ช้างป่าครับ ช้างป่าวิ่งเข้ามาแล้ว เออ เก่งนะ แต๊กสู้ๆ ว่าไหม ช้างป่าวิ่งเข้ามาแล้ว โอ้ เก่งมากเลย โอ้ แม่แม่ โอ้โห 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 วิ่งเข้าไปกันใหญ่เลยนะคะแม่ๆ เนี่ย ทางนี้ก็วิ่งเข้าไปกันใหญ่เลยนะคะ โอ้ น้องช้างแต่ละเชือกนะคะ วันนี้ซ้อมวันแรกนะคะ ที่สนามนะคะ วันแรกเลยนะคะ เราจะซ้อมจริงวัน มันมีอีกวันนะคะ ตอนนี้เรามาวันแรกนะคะที่มาแสดงนะคะ มาซ้อมกันนะคะ
และช้างขึ้นโคลนได้ก็คือ
โอ้โห โอ้โห น้องเยอะเต๋ ช้างเยอะเต๋ กล้วย กล้วยอะไร <laughs> โอ้ น้องช้างเก่งมากเลย น้องช้างเก่งมากเลย เก่งมากมาก
ไปเลยครับ หยุดเลย ที่จับคู่หยุดเลย ที่จับคู่หยุดครับ หยุด หยุดเป็นคู่ไว้ หยุด หยุดแล้วเดินไปหากัน
<laughs>
เดินไปหากัน เดินไปหากัน
นี่ยังไม่หมดนะคะแม่ๆ ช้างยังไม่หมดกันนะคะ
คุยกัน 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 อ๋อ อย่าเพิ่งเดิน อยู่เฉยๆ
ตัดเก่งเต๋เลย ไอ้เก่งเต๋ นอนลง ตะเบียจู้ ตะเบียจู้ ตะเบียเจียงป่าวิ่ง ไอ้สู้กัน นี่นะคะแม่ๆ ช้างอยู่ฝั่งทางนู้นก็มีนะคะ มีเยอะนะคะแม่ๆ นี่นะคะ ตอนกลางคืนก็จะมีแสงสีอีกนะคะแม่ แม่ๆ ค่ะ ครับผม นี่ไอ้ข้างใน นี่ข้างในนี่ นี่ข้างใน นากระจังไอ้เจียงไอ้ปลอน
เดี๋ยวปลอนแล้วกันหน่อย
อีสัตว์แล้วนะมันเอา พอแล้วบอก ไอ้โต๊ะสัตว์เลยแต่ ไอ้ดิ้งจี้
ไอ้จี้ ไอ้จี้แล้ว
นะ
สัตว์โด สัตว์โดนี่บานเย็น นี่บานเย็นกละโด
ถ่ายอีวันดีนะบิโก
อากองไอ้ปลอยให้ก็ให้ละแม่งดีจำ
ถ่ายอีวันดีบิโก ถ้าถ่ายอีวันดีนะ ว่าไปจริงเนาะ ไอ้ตุงก่อนไอ้เอี้ยกะจีเคลียร์ ตั้งแต่ใหม่ นี่นะคะ ก็จะมีฉากอื่นอีกนะคะ
นะครับ ตอนนี้ช้างนะครับ ตรุษสงกรานต์ 20 เชือกนะครับ ที่เราซ้อมไว้นะครับ ออกประตูกลางหกเชือกนะครับ ประตูขอบนะครับ ออก
นู่น
ประตูละเจ็ดนะครับ
แม่
ฝั่งกำแพงเมืองครับ ฝั่งกำแพงเมือง
ไอเจียงเดินหนึ่งเนาะ ไป ไอเจียงนี่ ไอจะมึงมานะ ไป จะมึงมา ไป จะมึงไป ไป นะ ไป น่าเลอะเตะนะ ไอ้ตากันอีกกลัวมา
ไป
ไป ไป แต่ว่ากินนะ ไอ้พูดกูก็เน่า
พังดอกคูณ พังมือ
นู่นนะคะ ช้างแต่ละเชือกนะคะ ฉากไหนที่เสร็จแล้วก็จะออกไปเล่นกินน้ำ น้ำเย็นๆ นะคะ แม่ๆ นู่นนะคะ อยู่ทางนู้นนะคะ แล้วก็จะมีเข้ามาอีกนะคะ มีหลายฉากมากเลย แล้วตอนกลางคืนก็จะเป็นแสดงแสงสีเนาะ แสงสีนะคะ แม่ๆ สวยมากเลยนะคะ ช้างก็จะออกมานะคะ ครั้งแรกก็อาจจะตื่นเต้นนะแป๊ก
สนุกครับ สำหรับ
อาเจียง อาบุญโตค่ะ อาเจียง
อาตวงแบบเครื่องเสียงเด้ อาจจะ วอนตั้งแต่ดีนอได้ ไอ้ยามตั้งแต่ดีนอเนี่ย อันนั้นเนี่ย ไอ้วอนเอา ไอ้แต่ไอ้เนี่ยอะไรยังบิดนะ ไอ้หิวนมนะเฮ้ย อันกุยจูนะ กุยก็เดินนะ เจียงก็เดินนะ มังว่าจูเกรงหันโปะถาพลุจูกว่านะ ให้นึงเอกก็ได้จีขนา บิดิงจีขนา
อันตราย
อันตรายโกกะสาวดุงอะค่ะ ไอ้ดิงโกกะเจียงนาวมังปลอละตัสนาม
องค์ที่ 3 ขึ้นเขาพนมสวาย ตรุษสงกรานต์ วันขึ้น 1 ค่ำเดือน 5 ของชาวเขมรถิ่นไทย เป็นช่วงเวลาที่เสร็จสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยว เก็บข้าวขึ้นยุ้งฉาง
นะ ไอ้ต้องตัดก่อนนะ
เป็นเวลาแห่งการหยุดงาน และเฉลิมฉลองในช่วงเวลาที่เรียกว่า เงยต่อ มีงานบุญประจำปี คือแข่แจ๊ด หรือตรุษสงกรานต์
สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ
ตามความเชื่อของผู้คนในแถบถิ่น
สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะแม่ๆ
ถือ ปฏิบัติสืบเนื่องต่อมา เชื่อว่าการได้ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์บนที่สูง
ช้างค่ะแต่ละเชือกที่แสดง
หรือบนภูเขาสูง
แล้วก็ไปเล่นน้ำกันนะคะ ให้อารมณ์ดีนะคะเย็นๆนะคะว่าอากาศร้อนอบอ้าวนะคะ
จะเกิดอานิสงส์อันยิ่งใหญ่
เมื่อคืนฝนตกแม่ๆเปียกที่นอนไม่แบบว่าเหมือนแบบว่าเอาน้ำมาไว้ในที่นอนเลยนะคะรั่วนะคะเต้นรั่วนะคะแม่ๆเปียกหมดเลยนะคะตรงพี่บานเย็นตองตอนะคะยังจะคิดเลยว่าจะตอนแรกจะพากันไปหานอนตรงไหนนะคะ
นอนนัวเดียวตะเนา
วันนี้ขออย่าฝนตกอีกนะคะขอเถอะ <laughs> ปีนี้แบบสุดยอดเลยนะคะ คราวนี้โอเล่บ่ โอเล่ไปนอน โอ้นะคะช้างออกมาแล้วฝั่งทางนู้นนะคะแม่แม่ โอ้นะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณแม่สายชนสวัสดีค่ะคุณแม
พนมสวรรค์ ภูเขาไฟที่ดับสนิทมาหลายพันปี
่ สวัสดีนะคะวันนี้สวัสดีซ้อมวันแรกนะคะแม่ซ้อมวันแรกนะคะ <laughs> คอมเมนต์ก็มาพูดคุยได้นะคะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
คือสถานที่สำคัญอันศักดิ์สิทธิ์ ปรากฏร่องรอยอารยธรรมของโบราณ จวบถึงปัจจุบัน
นี่นะคะมาเป็นกำลังใจให้ชาวช้างของเรานะคะ
แสงแห่งศรัทธา ยังพอกระจายแจ่มชัด
<laughs> พี่บานเย็นซ้อมออกไปแล้วนะคะเป็นช้างป่านะคะเป็นบทช้างป่านะคะก็ออกไปแล้วนะคะแม่ควันมาไลฟ์ไม่ทันนะคะ <laughs> มาไลฟ์ช่วงนี้ให้แม่ๆได้ดูกันนะคะคุณแม่คุณพ่อท่านใดเข้ามาก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ
ด้วยเป็นยอดเขาที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาว ซึ่งได้รับพระราชทานนามอันเป็นมิ่งขวัญ พระพุทธสุรินทรมงคล จากพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มีประเพณีวิถีปฏิบัติ
วันนี้ซ้อมวันแรกนะคะแม่ๆสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สืบพระศาสนา โดยเนื้อนาบุญอันประเสริฐหลวงปู่ดูล หลวงปู่โชติหลวงปู่เปลี่ยน หลวงปู่ดูล นำพาพุทธศาสนิกชน ประกอบบุญพิธีคือ บอนเลิงพนมสวาย ประเพณีขึ้นเขาสวายอันงดงาม ด้วยวิถีถิ่นวิถีศรัทธาแห่งพระพุทธศาสนา
คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะแม่
ในการบำเพ็ญกุศลที่สูงสุด เพื่อความสุขสิริมงคลแก่ชีวิต
ๆวันนี้พี่บานเย็นเป็นบทเป็นแม่ของน้องต๊อกแต๊กนะคะคุณดวงอัศบูแสง
ซึ่ง กรมการเมือง พร้อมด้วยผู้คนทั้งหลาย
น้องเอ๋ย
ต่างตกแต่งช้าง
เป็นบท เอา น้องต๊อกแต๊กนะคะมาใส่พี่บานเย็นนะคะเพราะว่ากลัวน้องตกใจน้องก็ไม่เคยออกงานนะคะแม่ๆน้องได้ยินเสียงเครื่องเสียงเมื่อกี้ก็เกือบไปเหมือนกันนะคะแต่พอดีว่ามัดใส่คอพี่บานเย็นนะพี่บานเย็นตัวใหญ่นะคะก็เลยแบบว่าไม่เท่าไหร่นะคะ
ประดับเกวียนบุษบกอัญเชิญพระพุทธรูป พร้อมทั้งนิมนต์พระสงฆ์ แห่เป็นขบวนอันยิ่งใหญ่ตระการตา สู่การบูชาสักการะ
<laughs> แล้วก็มีพี่เขาด้วยนะคะพี่วันดีนะคะน้องก็เลยไม่ไปนะคะ <laughs> เกือบนะคะแม่ๆน้องตกใจนะเกือบเหมือนกันนะคะ
ในการนี้ คณะเรือรถ
น้องก็เก่งนะคะแบบว่าเพิ่งมางานใหญ่มาครั้งแรกก็คืองานใหญ่เลยนะคะน้องต๊อกแต๊กของเรานะคะ
ได้รำร้อง เป็นเพลงบอกบุญตามวาระแห่งทางอาจารย์ เรี่ยไร รวบรวมจตุปัจจัยถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาและสังฆบูชา ด้วยปรารถนาพบอริยสุขและแผ่นดินพระศรีอารย์ ประกอบการละเล่นสนุกสนานผ่อนคลายจากการทำงาน
สวัสดีค่ะ
อันเป็นช่วงเวลา ที่ผู้คนทั้งหลาย
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ได้พบปะ จำเรียงร้อง ร่ายรำตามวิถีมรดกแห่งบรรพชน
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีทั้งสามท่านเลยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ซ้อม วันแรกนะคะ ที่สนามเลยนะคะ ปกติจะซ้อมอยู่บ้านตะกลางนะคะ แม่ๆอยู่ที่ ศูนย์โค้ชนะคะ นี่นะ ช้างก็อยู่ถุนบ้านเต็มเลยนะคะ นู่นนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ สามารถพูดคุยกันได้นะคะแม่ๆพี่ตาลเอ้ยมึงอย่าซบยามันได้ไหมมานะ <laughs> ได้แล้ว
เสียงสากปั่นข้าวกระทบกันเป็นจังหวะ ประกอบเสียงเพลงมโหรีพื้นบ้าน
ใจนอนหลับเลย
ช้าง FC
โอ้ยจับเลยกู
เรา ออกฝั่งบ้านใช่ไหม ปีที่แล้วนะครับรางวัล ชนะเลิศนะครับ ปีที่แล้วที่เราได้ประกวดไปนะครับ ก็ ตามใจมหาชนนะครับ ก็คือพลายบัวบานน้องบัวบานนะครับชุดแต่งกายสวยงามนะครับก็คือต้องบอกรอย นะครับ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับและความสามารถพิเศษนะครับ
บัวบานอยู่
ปีที่แล้วนะครับ คือยอดทองนะครับ ขบวนช้างที่จะนำช้าง FC เข้ามานะครับขบวนแรกจะเป็นขบวนกลองยาวนะครับหลังจากกลองยาวก็จะเป็นน้องบัวบานนะครับเป็นน้องสุพจน์นะครับ ตามด้วยบอกรอยนะครับ แล้วก็น้อง ยอดทองนะครับ จากนั้นก็ค่อยเป็นน้องคำแพงนะครับเรียงคิวไปเลยนะครับ น้องตามนี้นะครับ อันนี้เป็นช้าง FC นะครับช้าง FC นะครับ
สวัสดีนะคะ
เราจะบอกก่อนนะครับว่าปีที่แล้วที่ได้ชนะการประกวดนะครับ ว่ามีเชือกไหนบ้าง
ตรงนู้นนะคะจะเป็นสระนะคะสระใหญ่ไว้ให้ช้างได้
นะครับ ได้รางวัลอะไรนะครับ เอาแค่น้องบัวบานขบวนแรกออกมาก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยน้องบอกรอยแล้วก็น้องยอดทอง
เล่นได้อาบกันนะคะแม่ๆคลายร้อนกันนะคะเพราะว่า อากาศอบอ้าวนะคะ ตอนกลางคืนก็ฝนตกตอนกลางวันก็อบอ้าวนะคะ
นะครับจะมีการประกวดเหมือนกันนะครับ
<laughs> ไม่มีอะไรพอดีเลยนะคะ
ครับถูกต้องครับตาม
ดูแม่ทางเฮือนดูแม่ทางเฮือนน้องดู
นะครับช้าง FC พร้อมนะครับพร้อมไหม
พร้อมไหม
ยังนะครับ
พร้อมค่ะ
น้อยดื้อ
ช้าง FC ครับช้าง FC ทุกเชือกครับผมเชิญที่ประตูกำแพงเมืองเลยนะครับ เอ้ยหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน
กำลังเดินเข้ามานะคะ โอ้ย มันนี่นะ
คือฉากนี้นะครับจะมีแม่ FC นะครับลงไปเดินด้วยนะครับ
น้ำเงินมาใหม่นะเรือ ต่อไอ้ม่อนนะคือนะดึงมา
เชือกละ 10 คนนะครับ หรือบาง เชือกอาจจะมีไม่
สวัสดีค่ะ
FC เยอะ นะครับประมาณ10 กว่าคนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เรียนตามแบบบอกได้เลยนะครับผมเนาะ
เจ๊อีดุงเจ๊พี่มนต์เจ๊ ไปโทรศัพท์
ได้
ตัดเล็บอาบน้ำ
นะครับพร้อมยังครับช้าง FC โดดเลยครับ FC จ๋า ดาราสวยๆนะครับงามนะครับปีนี้ นะครับเรามีการประกวดนะครับ ช้าง FC นะครับซึ่งก็จะมีถ้วยรางวัลนะครับจะเป็นขวัญใจมหาชนนะครับการแต่งกายสวยงามความสามารถพิเศษ
นะคะช้างกำลังจะเดินออก
นะครับแล้วก็มีรางวัลนะครับความคิดสร้างสรรค์นะครับในการตัดชุด
จะเดินเข้ามานะคะแม่ๆกำลังจะเดินเข้ามากันนะคะแต่ละเชือกนะคะ
นะครับ ฉะนั้นก็ขอฝากพี่น้องควานช้างทุกท่าน
มีแต่น้องช้างน่ารักน่ารักเลยนะคะ
นะครับที่เป็นช้าง FC นะครับกรุณารีบส่งข้อมูล
โอ้แต่ละเชือกนะคะ
นะครับให้กับทาง
น้องดาวมงคลนะคะ
ผู้จัดด้วยนะครับ
น้องสุโพธนะคะอู้หลายเชือกมากเลยนะคะแม่ๆนู่นนะคะน้องๆกำลังเดินเข้ามาในสนามนะคะน้องจุ๊บแจงนะคะ โอ้เสียงดีมากนะคะ
นะครับก็สำหรับวันนี้ปีนี้นะครับที่บอกว่าซุ่มกันตัดชุดกันเป็นปีนะครับบางเชือกนะครับตัดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเมื่อแสดงงานช้างเสร็จนะครับสั่ง
แม่
หน่อยเดียว
ชุดเลยนะครับยังไม่เคย
ถ่ายรูป
แม่นับเลิกก็ว่าเยอะก่อน
มีใครได้เห็นนะครับชุด
ที่บอยเดอร์เดอตะวีเดอ
นะครับจะเห็นวันนี้นะครับที่แสดงช้างของจังหวัดสุรินทร์เท่านั้นหาที่อื่นดูไม่ได้นะจะบอกให้นะครับ
ต้องเตะ ให้กระเป๋า แม่ชุดแม่อัปเดตห้อง นู่นนะคะน้องช้างกำลังจะเดิน
สำหรับคณะกรรมการนะครับผู้ตัดสินนะครับก็จะเป็นพ่อแม่พี่
ใช่นน
บ้าน
น้องนะครับแขกผู้เกียรตินักท่องเที่ยวทุกท่าน
นั่งลงนั่งลง
บ้านใครหนู
นะครับที่เข้ามาดูมาชมในสนาม
โอ้แม่ไม่รู้บ้านคนอื่นเขาแหละ
นะครับทั้งสองฝั่งอัฒจันทร์นะครับเราจะมี
ไม่ใช่ บ้านที่เรา
เจ้าหน้าที่
นู่น
ไป
เรานะครับสุ่มแจก
นู่นนู่น น้องช้างนู่นนู่นน่ารักนู่นนู่น
นะครับ ผลคะแนนนะครับให้กับท่านให้การนะครับว่าท่านชอบช้างเชือกไหนรักช้างเชือกไหน
เหมือนต๊อกแต๊กเลยตัวเล็กๆ เห็นไหม
ตัวเล็กๆเท่าว่าเท่าอี
นะครับท่านดูลงไปในสนามเลยนะครับเชือกไหนแต่งตัวสวยงามเชือกไหนมีความสามารถพิเศษ
เออเดี๋ยวจะเดินเข้าฉากแล้ว นู่นนะ
เท่
อย่างไร
เผลอออกมา
าตักแป๊ก
ชุดแต่งตัวเป็นยังไง
แล้วเชือกหนึ่งนะคะ
เลย
นะครับ
แม่แม่
ก็จะเป็นการตัดสินใจของผู้เข้าช
มันมีสองอัน
<laughs>
ม
มีสอง
นะครับสำหรับปีนี้นะครับ
พี่บัวนะคะพี่บัวเชือกแรกนะคะ
จึง ประกาศให้ทราบนะครับ
จุดเด่นเลยนะคะพี่บัวออกมาแล้วนะคะแม่แม่
พร้อมนะครับผมช้าง FC พร้อมแล้ว
คนนั้นแหละที่มาถ่ายรูป
พร้อมครับผมช้างครับ
โอ้แซงเลยว่าพี่นกรเลย นู่นนะคะพี่บัวออกมาแล้วนะคะแม่แม่
เดินมาเลย
โอ้พี่บัว พี่บัวออกมาแล้วนะคะนู่นนะคะ
ความสามารถ
ต่อด้วยน้องสุโพธนะคะพี่บัวแล้วก็น้องสุโพธนะคะแล้วก็
ของช้างสุรินทร์ สอดประสานกันอย่างดี กับควานช้างชาวสุรินทร์
อีกเชือกน้องสงกรานต์หรืออะไรเนาะจำไม่ได้นะคะแม่แม่หนูก็จำชื่อน้องช้างไม่ได้ทุกเชือกนะคะ
ผู้เป็นดังเพื่อนร่วมชีวิต คือภาพสะท้อนของความรัก
โอ้นะ นำโดยทีมด้วยพี่บัวนะคะแล้วก็น้องสุโพธนะคะ
ที่ทอฉายไปผ่านร่างองค์ใหญ่ ที่ได้ดูแลสิ่งมีชีวิตที่ล้ำค่าของแผ่นดิน
เข้ามานะครับเป็นขบวน
สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า
เป็นสักขีพิธี ที่มีตัวตนปรากฏอยู่ในสถาบันหลัก
นู่นนะคะ แม่ๆ ค่ะ โอ้โห นะคะ
ศาสนา และพระมหา
เอาพี่บัวนำหน้าต่อด้วยน้องสุพจน์นะคะ แม่ๆ สุดยอดเลยนะคะ แต่ละเชือกกันนะคะ น้องเก่งมากเลยแต่ละเชือกนะคะ
นะครับ น้องบัวบานนะครับ ที่นี้นะครับ รางวัลขวัญใจมหาชนนะครับ น้องบัวบานนะครับ มาเพื่อคู่นะครับ คู่หูนะครับ ดูโอนะครับ น้องสุพจน์นะครับ
โอ้โห นะคะ ยาวเลยนะคะแม่ๆ
น้องบอมลอยนะครับ ลิซ่าน้อยนะครับ
ยังไม่จบนะคะแม่ๆ ยังไม่จบ
นะครับ การแต่งกายสวยงามนะครับ เป็นน้องลิซ่า
โอ้ นะคะ
น้องยอดทอง
ดูนะคะ น้องยอดทองนะ ยอดทองอยู่ที่ 4 นะคะแม่ๆ น้องกะละมังอยู่ที่น่ะ นะคะ สงกรานต์นะ
นะครับ นี่ก็เป็นรางวัลนะครับ ปีที่แล้วนะครับ
โอ้ ดูน้องเอซ่านะคะแม่ๆ น้องเก่งมากเลยนะคะ น้องเอซ่าเก่งมากเลยนะคะ นู่นๆ แต่ละเชือก โอ้ย น้องน่ารักมากเลยนะคะแม่ๆ น้องน่ารักมากเลยนะคะ แต่ละเชือกนะ ไม่เบาเลยนะคะ โอ้โห ลายนี้โอเล่หรือเปล่าเนาะ เหลือเชือกไหนเนาะคะ นะคะแม่
มาแล้วครับ โอเคครับ บอกหวยแม่นมาก
มันแม่กันเจียงนะลูก มันแม่กันเจียงทีนะ <laughs> น่ารักเตะตุ เปิดเพลงนะ ฮุตเตะกี่ฮุตโตหน่อย
ก็เสียงปรบมือนะครับ ต้อนรับหน่อยนะครับ น้องบัวบานนะครับ นะครับ น้องบอมลอย น้องตามมาเรื่อยๆ ครับ หลายเชือกนะครับ ตอนนี้อาจจะสับสนกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็จะบอกนะครับว่าช้างเชือกนี้มีอะไรนะครับ
นู่นนะคะแม่ๆ แต่ละเชือกนะคะ ไม่เบาเลยนะคะ นำโดยเสื้อสีแดงเป็นควาญหัวนะคะ บัวบานนะคะ
ตรงนี้เนาะนะครับ
นะคะ มีแต่เชือกแบบน่ารักน่ารักเลยนะคะ วันนี้ซ้อมวันแรกนะคะแม่
ที่นู่นครับ ให้มันนอนนู่น
จริงๆ นะครับ เราจะให้ช้าง FC ทั้งหมดนะครับ เดินไปก็กว้างครับ มาถึงกำแพง
มาซ้อมครับ
นะครับ แล้วก็จะทยอยเข้ามาทีละเชือกนะครับ เข้ามาข้างหน้านะครับ ต้องเลี้ยวเข้ามาใกล้กันมากไม่ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ หนูนะคะ
เอาอย่างนี้ อย่างนี้เปรี้ยว เอาอย่างนี้ ช้างนะครับ ให้ไปยืนริมหน้ากระดานเลย หนึ่งหน้ากำแพงเลยก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเรียกมาเป็นชุดเป็นเชือก อาจจะได้โชว์ความสามารถได้นะครับ ถ้าอย่างนี้กองนะครับ กองกัน
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ
อ่ะ หรือทางนู้นหนึ่งแถวไหมเปรี้ยว ทางนู้นได้หนึ่งแถวไหม หนึ่งแถวเป็นตัว L
ดิ ฮะ
อยากกลับบ้าน
อยากกลับบ้านแล้วเหรอ แม่ๆ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ จบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ตัวเล็กอยากกลับบ้านแล้วนะคะ ง่วงนอนนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้แม่ๆ ได้ชมกันอีกครั้งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพังบานเย็นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ